หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ เรื่องราวของคุณในวันนี้ค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นของเราค่ะนั่นคือเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของคนที่เรารักวันนี้คุณนึกถึงคนที่คุณรักทำอะไรก็แล้วแต่เราจะนึกถึงคนที่เรารักคู่ครองของเราแฟนของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเราจะนึกถึงความเป็นอยู่การดูแลเอาอกเอาใจคู่ชีวิตของเราให้ดีขึ้นคุณมีความกังวลมีความตั้งใจที่อยากจะสร้างครอบครัวสร้างความเป็นอยู่การดูแลเอาอกเอาใจคู่ชีวิตของเราให้ดีขึ้นเรามักจะคิดว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตคู่ของเรานั้นไปตลอดรอดฝั่งทำอย่างไรให้การใช้ชีวิตคู่ของเรานั้นมีแต่ความสุขและนี่จะมีคำตอบให้กับคุณค่ะนั่นคือสิ่งที่คุณตระหนักสิ่งที่คุณกังวลถึงชีวิตคู่ของคุณ การที่เราจะใช้ชีวิตคู่อย่างไรนั้นจะทำให้มีความสุขและจะทำให้เรานั้นรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจได้นั่นก็คือ สิ่งนี้ค่ะ เรานั้นจะต้องค่อยๆเดินไปทีละก้าวเพราะทุกๆโอกาสที่เข้ามาทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาในหลายๆครั้งการใช้ชีวิตคู่อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการบางคนรู้สึกว่าการมีคู่ก็ทำให้เรานั้นรู้สึกโดดเดี่ยวเรามีคู่แต่เราไม่ได้รู้สึกถึงความสุขไม่ได้ความไม่ได้รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เกิดขึ้นหลายๆคนมีคู่ก็ต้องใช้ชีวิตคนเดียวรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีเราจึงรู้สึกว่ามันช่างโดดเดี่ยวและไม่ปลอดภัยในชีวิตสิ่งนี้จึงทำให้เรานั้นค่อนข้างรู้สึกเหน็บหนาวในใจค่ะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่และคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ขอเพียงแค่คุณนั้นค่อยๆเดินด้วยความรักที่คุณมีค่ะมีอะไรก็แล้วแต่ให้เชื่อมั่นในความรักของคุณเชื่อมั่นในความรักที่เรานั้นมีต่อคู่ครองเชื่อมั่นในความรักที่เรานั้นค่อยๆประคองชีวิตกันค่ะอย่าตัดสินอะไรในสิ่งที่เราเห็นเท่านั้นใจเขาใจเราค่อยๆเดินไปทีละก้าวบางครั้งบางทีถ้าหากว่าเรามองถึงอนาคตอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะเลือนลางแต่ถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับมาที่ปัจจุบันและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีค่อยๆหันหน้ามาคุยกันค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันเลิกฝันเลิกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดและเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นแบ่งปันคุยกันและพยายามเข้าอกเข้าใจกันให้มากที่สุดไม่ตัดสินว่าเขาจะเป็นอย่างไรไม่ตัดสินว่าความรักของเราจะเป็นอย่างไรแต่แค่ค่อยๆเรียนรู้และใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความเข้าอกเข้าใจกันวันนี้ชีวิตคู่ของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นและค่อยๆเติมเต็มได้ค่ะถ้าหากว่าคุณมีความรักอย่างไรลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้ณัฐฟังหน่อยนะคะ